สุขสบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า หลังจากกลับมาจากลังสิ่ง เกือบตีหนึ่งพี่น้องจ๋า โดนผู้บ่าวงอนพี่น้อง มาเดึกแท้ ไปอยู่ในใช่ <laughs> คันไปนั่นนะพี่น้อง เบิ่งตรวจบักคำโปงอีกก่อน โอ้ยอยากเด้จะเป็นน่านสุก เต็มต้นอยู่ยั่วยั่วอารมณ์อยู่ ฮ่า ป้าทิ้งหมากใหญ่อีหลีรอ สวัสดียิ้วโคกน้องหน้าเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มามากินข้าวเท้า งอนเมียซานพี่น้องจ้า อื้ออื้ออ่ะมึงถึงถึงนะ จมให้เมีย ไปกับบ่ได้ไปกับอื่นพี่น้องเอ้ยไปกับเอื้อยกับน้องไปกับปะนังเบิ่งแหน่ถ่ายคลิปแหน่ โยะเจาะเจาะจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้กินน้ำข้าวเจ้าดอกกินแต่น้ำเขียวเมาน้ำเขียวเบิดสองสามจอกน้ำเขียวก็ได้ เฮาบ่ค่อยปานใดดอกพี่น้องมึนเมาเนาะ บ่ค่อยกินปานใดกับท้องใส่ตัวเองก็บ่ดี ยามไปก็ไปยามกินก็กินยามม่วนก็ม่วนยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มีเสามีหัว มีม่วนมีซื่นชีวิตคนเฮาบ่มีหยังหลาย เกิดแก่เจ็บตาย มีอยู่ทุกบ่อนบาปเวรกรรมมีอยู่ทุกบ่อนเนาะพี่น้อง มามาเฒ่ามาตำบักหุ่งสิไข่เครื่องกินข้าว ผู้คันไถนาเพิ่นกับพี่น้อง สิไถหุดหน้าแน่แถมคันไถนาไปพร้อมพี่น้องเอ้ยหน้าก็สิโยะโยะโยะเฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุนฮอนก็บ่หลายปุ๋ยก็บ่มีน้ำมันก็ยังแพงเนาะพี่น้องปุ๋ยก็แพง เหือแห้งก็แพงเนาะพี่น้องจ้างก็โอ้ที่ เงินก็ขึ้นเนาะพี่น้องแต่กี้เงินบาทนะร้อยบาทน่ะ ยี่สิบห้าพันหรือสามสิบพันอันนี้ร้อยบาทสี่ห้าสิบพันหลุดปลาเป็นเงินวันละสองร้อยบาทนะมันเกือบแสนกีบเลยพี่น้องจ้าหรือว่าแสนหลายๆเนาะมันสิขึ้น มันขึ้นฮอดห้าสิบพันเลย สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดพัน โอ้ยโล่งเด้พี่น้องเอ้ยออกมาโคกน้องหน้าเลยแบบว่า มัน มันมีความสุขพี่น้องมันม่วนในจิตในใจในหูในตา ว้าย มาตำบักหุ่งสิคายเครื่องโอ้ยยังประคานสิโยแอวอยู่ อันนี้คือต้นพร้าวกินมากมันเบิดไปหลายหน่วยแล้ว โอ้ เสียงโตนจะแม่นแห้งเด้ แดดแต่เช้าแท้ค่ำมาแล้วตกพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ ลบฝนอยู่ หน้าหมอลำสิง เถียงนาพาสุกกับพี่น้องจ้า ยามหน้าว่าสิได้ฮุบมานอนนาได้พี่น้อง เฒ่าแม่ว่าสู้มื้อนอนนาโลดว่าซั่น สองผัวเมียสู้แต่ละปีนะคะบ่ได้นอนพี่น้องมีแต่พอดีแท็ก หรือว่าในใดก็พังเบิ่งพี่น้องจ้า บรรยากาศนะพี่น้องเอ้ยโคตรฟินเลย ดีดี สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวสองเถา เป่าไข่ อุ้ย หมากเอ้ยเอ้ย บอกเห็นแม่งอย่างนี้นะเอ้ยเป็นตาย่านแท้นี่นะเอ้ย ลูกชายขึ้นไปเอารถไถพี่น้องอยู่บ้านสีเขียวจอดไว้อยู่หุ่นเนาะ อาหารเช้าแม่พี่น้อง
แท็กกินแล้วแท็ก ลาบปะ
อืม
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ว่าน ว่านนี่ เห็นมันบูด
ไผเห็น
เด้เท่มากตำบักหุ่ง มีส้มตำ วี เอส แกงหน่ออันต้มหน่อไม้คุย อืม ส่งให้กินนะครับ ถ้วยอ่ะ กล่องก้นจะทานผู้ชม อิ่มแล้วบ่ฮะเอ้ย ฮะ อิ่มแล้วบ่
คือบ่เอาลงไปไทยบัด ป้าอย่าง ผ่าน
มันใส่ผ่านได้บ่จะใส่ให้มัน ส้มตำไก่ย่าง ของแซ่บ กินข้าวอยู่ริมซ่านพี่น้องเลย เอามาค่ะคุยอีกพักจุกเอาให้
คนอยาก
มันอยาก บอก
อืม
<coughs> แซ่บพี่น้องเอ้ย เกี่ยวกะปิจำบ่ จำไว้เจ๊ให้
เจ้าสิจับมา
เกี่ยวกะปิได้
จับมาแล้วเฮ้ยเหรอ
เขาแถม ลิ้นหมู
จะไปเทมเจียว
<laughs> ซื้อมาแต่งานพวกพี่น้องเอ้ย ซื้อแล้วก็ไปห่อว่าอยู่รถ ถ่ายรถหัวหน้า พ้นกะห้ามพอผล ถือไว้เผื่อเขาเมื่อยายมันมดพี่น้อง ใครบอกหยัง ใครเห็นหน้ากันเนี่ย จุนเข้าไปใช้คือบุญ
เออนอนน้ำนองเขา
โอ้ยเล็บกับบ่มีท่านผู้ชมเลย
อืม
บ่ได้กินดอกอื้อ รุดเด้จะดีมาสนะก็ได้กะปิได้ เอาทำไมจิ้มเฮ้ยแบบ เอาบอก เบิ่ง อือฮึ กะปิเต็มๆเลย เข้ากันได้ อืมลิ้นหมู อยู่สายพานไทยจ้ะ
ปีนี้กล้าหกตาพี่น้องเอ้ย รุดพร รุดพรช่องตา เพราะว่าต้นทุนมันแพง ปุ๋ยกระสอบพันกว่า
ถ้ากองตกแปดตา
น้ำมันอีก
แม่นบอก
น้ำมันก็แพง
ขาแห้งอีก
ปุ๋ยก็แพงลดลง
มาห้ามอัดหัวให้ซับจริงอยู่บ้าง
ว่านี่คอยเหาะงัวงัว
เขาอยู่ตะกะอ่ะพวก
บ่
อืม
ใช้ขึ้นน้ำบ่ หืม
เพิ่งขึ้น พิมพ์โทรศัพท์กับปั้นแผนถี่ไปเลย ล่าวที่ชวนได้
คือครับคือไปคุยเอา
เอาไปเรียนไปนะพี่น้อง
เอาอ่ะหรือไปทำ
เอาไปไปสักขับรถ
หืม
จะไปกับเจ้าขับเนาะ จิ้มมึงเลยเอาทำไมจิ้มมึงลูก
ม่วงมันหอมหยาเนาะ
ตัดผม
คือมาเฮา
เอาสิไปให้ตัดผมนะ อืมแซ่บเนาะเออ เมื่อคืนยังไม่ได้กินข้าวนำ
ปลาทู
นอนบ่หลับ
กินกับปลาทู
นี่ ปลาทูกับบะหมี่เลย อืม
ใครกูมากันดีปากเนาะ
นี่แม่ว่าบอกให้ใช้เรื่องเสียไก่เด้อไปง่วงคือ
ใครจะไปไทยขอให้รู้จัก
ไป
แปดแปดให้ครับ
ชาจารย์น้อยกับเบิกไทยพุ่น ดำไปมันกับบ่งามให้หมดแต่ละปีมีแต่หยา
นี่บ่งามเบิ่งกว่าข้างหน้าฝาไม้ไว้แล้ว
หยาหลาย นี่บอกปีแล้วนี่บ่เห็นห่วงเขา หยาอีหลีอีหลอ
แล้วชื่น เสียแห้งแล้วขอปานขนาด โทรไปบ่ฮับเป็นเครื่อง
โอ้เสียงถึมถึมอันยังจะมาอย่างนี้ ถ่ายคลิปก็อยู่หนาตู้เอฟซีจังเนาะหูควายสิแตกเกลียดสิแตกเอ้ย อย่าเล่นไก่ตู้หลาย
อืมว่ะ คุยกับกิ๊กกับเกิ๊กกันแล้ว
เขาก็โทรมาคือบ่หับ
ตอนกอดวิดีโอ
อ้าว จะอยู่ใช่หรอ
กินข้าวแล้ว
อีหลามาหับมันมาได้
เดี๋ยวมันนะ
อืม แซ่บ เชื่อ
ผ้าดังครึ่งๆแล้วค่อย ดับไฟงัว ตอนมืดๆเลย
ตกลงพลตกแต่ตอนไหนหัวแรงบ่
บริตกเลยมั้ง
ฮะ
บริตก
ทางนั้นคือแห้งนะจ๊ะ จ้าจ้า อืม
ของมันมืดมันครับ
อืมเอา อยากจ้าง กินเค็มได้บ่ดี
ป่าอะไรง่ายนะ เชียงบ่อนแล้ว คอยว่าต้องปวเปี้ยปวเปี้ยปวเปี้ย มันบริกินยังคือเก่าไหมบ่บ่ บ่อนกินแล้วเดี๋ยว
ง่ายก็เอาหัวหารมา
เขาคือกินอะไร
ฮะ
โอ้ไปเอา
ไปเห็นทุเรียนอยู่งานบุญอืมอยากจะจ่อย เขาแกะใส่ถาดถาดละช่องสามร้อยบาทโอ้ยเบิ่งกินเอาวะ
ผิดเนาะ
<laughs> อยากอยากคือมาเนี่ย เงินผัดบ่มีในทงในเพิ่นถือเงินไปร้อยกว่าบาทก็ซื้อแนวกินหมด
เอาบอสิคายงู
ขายเจ้าฮะมันสอ
เขามีผู้ซื้อก็เอาแล้ว
ขายสิซื้อพี่น้อง
ซื้อ
โอ้
ซื้อไป
ซื้อไปได้ปันปันได้ทองคำบ่น่ะพี่น้องเอ้ย
ซื้อไปสอง
ถ้ามันมีเงินในถุงสองสามร้อยจะว่าได้กินบ่จักมันอยากเลย แต่กินแล้วเราบ่ค่อยกินปานใดพี่น้อง กลิ่นมันแห้ง บาดพอมากินเลย มันมันมัน มันแซ่บพี่น้องมันมีความมัน มันอยู่ในโตมัน เลยติดใจเลย เฮ็ดเฮ็ดยังเฮ้ยอะไรลุงกลมน่ะ หวานก้า
มันก็ กินค่อยว่าว่ามัน อืมได้เนาะ ของข่อยไปแถมนะข้างหน้าเนาะ
เริ่มแล้วก็ขึ้นมาแถมอีก เกี่ยวกับภาระเหตุหลายๆอย่างนะเฮ้ยอืม โห ขึ้นมาต้นมันจะต้นขามโห
ตอก ตอกแล้วหัวแล้วยังต่อครับ แน่มาเห็นตอกแล้วหัวเป๊ะเป๊ะ
ลุงเสี่ยว
อืมมันเฮ็ดอยู่หั่นแหล้วคือกับ เฮ็ดเฮ็ดหยัง
มันบอกเอิญขึ้นมาพี่มาเพิ่ม พออีกกระเทยน้ำโตเนี่ยพี่น้อง
ตุ้ยตุ้ยอ่ะ
ไปมันเป็นอะไร บ่แซ่บบ่ ลิ้นหมูเหรอ
อิ่มแล้วบัดนี้
มาเรียกพี่น้องเด้อ
สำบายดี